ไก่ทอดแบบนี้ในห้างเขาทำกำไรเท่าไหร่ แค่คุณมีพื้นที่ในแหล่งชุมชนมาร่วมธุรกิจกับเราสิครับ เราสอนให้คุณทำฟรีๆทำให้อร่อยจนเด็กๆลืมไก่ในห้างไปเลย ไก่ทอดก๊อปปี้สร้างอาชีพในชุมชนให้เด็กๆได้กินไก่ทอดที่อร่อย ราคาถูกผู้ปกครองสบายใจกำไรเป็นของคุณ สิทธิพิเศษอำเภอละหนึ่งท่าน ฟรีป้าย ฟรีแฟรนไชส์ตัดสินใจช้าท่านอาจต้องจ่ายค่าแฟรนไชส์ให้กับคนที่เปิดขายก่อนท่านแค่วันเดียว ไก่ทอดก๊อปปี้พบกับความอร่อยได้ทุกอำเภอทั่วประเทศเร็วๆนี้
อืมอืมกรอบจริงๆ <laughs> กรอบสุดๆเฮ้ยทำได้ไงวะ อือหือ อร่อยสุดๆเลย
จากนักธุรกิจจำหน่ายคอมพิวเตอร์มายืนขายไก่ทอดหน้าร้านทำให้คนรอบข้างมองมาด้วยสายตาแปลกๆ แต่มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการพัฒนาสูตรไก่ทอดที่ลูกค้ามาซื้อซ้ำๆและบอกว่าอร่อยมากๆ
จากนั้นเราได้ผลิตเป็นผงหมักเพื่อจำหน่าย และเรามีแนวความคิดจะทำเป็นฟรีแฟรนไชส์สอนการทำฟรี ป้ายฟรี ให้ทุกคนมีรายได้ทำแล้วมีความสุขร่วมกัน เด็กๆ ได้กินไก่ทอดที่อร่อย ราคาถูกผู้ปกครองสบายใจกำไรเป็นของคุณ มีคนหลายพันคนร่วมสร้างอาชีพกับเรา เป็นการทำผ่านช่องทางออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอนการทำฟรีแบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ก็สามารถร่วมธุรกิจกับเราได้ ไก่ทอดก๊อปปี้ ร่วมกันสร้างอาชีพให้รวยไปด้วยกัน
ช่องทางการติดต่อ ไลน์ แอด เค ตองหนึ่งหรือ แอท เค หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หรือเว็บ likecopy dot com หรือเพจบริษัทไก่ทอดก๊อปปี้จำกัด สวัสดีครับ ผมสนใจที่จะร่วมธุรกิจขายไก่ทอดก๊อปปี้ครับ
ยินดีค่ะ
ต้องเริ่มต้นอย่างไรครับ
วิธีเริ่มธุรกิจแบบไม่มีโอกาสขาดทุน ต้องทดลองทำ ชิม ทดลองขายก่อนค่ะ ชุดทดลองผงหมัก สอง สูตร สำหรับไก่ สิบ กิโลกรัม ราคา สามร้อยเจ็ดสิบ บาท คือสูตรพื้นฐาน และสูตรไก่แซ่บ แบ่งทำครั้งละเท่าไหร่ก็ได้ หลังจากสั่งซื้อแล้ว เราจะดึงท่านเข้าไลน์กลุ่ม เพื่อฝึกทำ สามารถเรียนรู้ แล้วฝึกทำที่บ้านได้เลยค่ะ มีทีมงานคอยให้คำปรึกษาฟรี ให้ท่านทำเป็น ทำได้อร่อย ให้สามารถไปประกอบอาชีพได้
และจะสอนให้ทำเป็นจริงๆหรือครับ น่าสนใจครับ
จริงๆ ค่ะ เพราะหากท่านสามารถทำได้ ทำอร่อย ท่านจะได้เปิดขาย และขายดี ท่านจะประสบความสำเร็จในอาชีพ ท่านก็จะสั่งผงหมักจากบริษัทเเยอะๆ ท่านมีรายได้ เรามียอดขายจะได้รวยไปด้วยกันค่ะ
มีป้ายให้ฟรีด้วยหรือครับ
มีป้ายค่ะ เมื่อลูกค้ามั่นใจในรสชาติแล้ว จะเปิดขายแล้ว เอาแบบไปทำป้ายเอง ตามขนาดกว้างยาวที่ใช้งานจริง สามารถเบิกคืนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่กำหนดงบในการทำป้าย ใช้หลักเชื่อใจลูกค้าค่ะ สติกเกอร์โลโก้มีแถมฟรีค่ะ
และอุปกรณ์การทอดและโต๊ะล่ะครับ
การเริ่มต้นธุรกิจมีปัจจัยหลายอย่าง เช่น ทำเล คู่แข่ง และปัจจัยอื่น ๆ เพื่อลดความเสี่ยง เริ่มต้นเน้นใช้อุปกรณ์ที่มีในครัวให้มากที่สุดก่อน เปิดขายในรูปแบบที่ท่านชอบ เมื่อขายดีมีกำไรแล้ว ค่อยเอากำไรไปปรับปรุงอุปกรณ์ และหน้าร้านให้สวยงาม ตามกำลังทุนและยอดขาย ถ้าใช้วิธีนี้ แค่เปิดขายวันแรกก็มีกำไรแล้วค่ะแต่สำหรับท่านที่มีกำลังทุน อุปกรณ์ทอด โต๊ะ ซื้อใกล้บ้านราคาถูกกว่าแน่นอนค่ะ และได้เลือกตามที่ต้องการ ตามที่ถูกใจ ทางบริษัทยินดีให้คำปรึกษาฟรีค่ะ
มีเงื่อนไขยังไงบ้างครับ
เงื่อนไขทุกๆการขายไก่ สิบ กิโลกรัม ต้องใช้ผงหมักของทางบริษัท สองร้อย บาท เพื่อให้ได้รสชาติ อร่อยเหมือนกันทั่วประเทศค่ะ ไม่บังคับยอด สั่งครั้งละเท่าไหร่ก็ได้ ไม่มีข้อผูกมัดใดๆ และห้ามขายใกล้ รายที่เปิดขายก่อน ให้สังเกตป้าย การขายต้องไม่กระทบยอดขายของรายที่เปิดขายก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ เข้าใจละ งั้นผมต้องใช้ทุนเท่าไหร่ครับ
ใช้ทุนประมาณ สองพัน บาทค่ะ เพื่อใช้ซื้อไก่ แป้งสาลี น้ำมันใกล้บ้าน จะได้ความสดและลดต้นทุนค่าขนส่ง ส่วนที่จ่ายให้บริษัทมีค่าผงหมักเท่านั้นค่ะ ไม่มีค่าแฟรนไชส์นะคะ
ดีจังครับ ให้โอกาสคนทุนน้อยได้เริ่มต้นอาชีพ ผมขอสั่งเลยครับ ต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรค่ะ โอนก่อนจ่ายเพียง สามร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ หรือเก็บเงินปลายทาง สี่ร้อยยี่สิบ บาท รวมค่าส่งเคอรี่แล้วนะคะ หากมีข้อสงสัย โทร ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ ยินดีรับเข้าร่วมธุรกิจและเราจะรวยไปด้วยกันค่ะ เด็กๆจะได้กินไก่ทอดที่อร่อย ราคาถูก ผู้ปกครองสบายใจ กำไรเป็นของคุณค่ะ ไก่ทอดก๊อปปี้มาแล้วค่ะ อร่อยถูกใจต้องไก่ทอดก๊อปปี้สิคะ อร่อยมากมายขายไม่แพง สิบ บาท สิบ บาท สิบ บาทก็อร่อยได้ค่ะ ขวัญใจเด็กๆต้องไก่ทอดก๊อปปี้ อร่อยจนลืมไก่ในห้างไปเลย ด้วยสูตรเด็ดการหมักไก่ที่ไม่เหมือนใคร กรอบนอก นุ่มใน รสชาติถูกใจใช่เลยทอดร้อนๆ กรอบเข้มเต็มรสชาติ แซ่บรสเด็ดเผ็ดจี๊ดจ๊าด มีทั้งรสปาปริก้า รสบาร์บีคิว ขาย สิบ บาท สิบ บาท สิบ บาทเท่านั้น ไก่ทอดก๊อปปี้ หากคุณไม่ชิมชาตินี้ คุณจะพลาดโอกาสแห่งความอร่อย ไก่ทอดก๊อปปี้ ขวัญใจเด็กๆ อร่อยสุดๆ จนลืมไก่ในห้างไปเลยค่ะ ขายถูกๆ สิบ บาท สิบ บาท สิบ บาทก็อร่อยได้ทุกวัน ไก่ทอดก๊อปปี้ สร้างอาชีพในชุมชน